สวัสดีครับผมพบกับธนะชัย สุนทรอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี iPhone เจ็ด นะครับผมมาขายนะครับนะครับ สวยๆเลยนะครับผมสี rose gold นะครับผมความจุ สามสิบสอง กิกนะครับผมเป็นเครื่องไทยนะครับผมไม่ติด iCloud เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับผมไม่ติด iCloud นะครับผมแล้วก็มาดูที่ ทั่วไปนะครับผมนี่นะครับผมเป็นข้อมูล iPhone เจ็ด นะครับผมโมเดล TH นะครับผมความจุ สามสิบสอง กิกนะครับผมแล้วก็เลข อี เอ็ม ไอ นะครับผม หกหนึ่งสี่หกหก นะครับ หกหนึ่งสี่หกหก นะครับผมนี่นะครับตรงนะครับผม หกหนึ่งสี่หกหก นะครับผมตรงนะครับผมข้อมูลในเครื่องนะครับผมตรงหมดทุกอย่างนะครับผมนะการใช้งานนะครับปกติทุกอย่างเลยนะครับผมการใช้งานนะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายให้ดูนะครับนี่คือกล้องหลังนะครับปึ๊บนะครับ เปิดแฟลชนะครับ ปึ๊บนะครับแฟลชปกตินะครับกล้องหน้านะครับ อ่ากล้องหน้าฟึบแฟลชปกตินะครับผมนี่นะครับ เสียงดังนะครับฟังชัดนะครับผมมาผมเปิดไหนเล่าให้ฟังนะครับไหนเล่า ไหนเล่าไหนเล่านะครับเพลงประจำผมเลย อ่านี่นะครับผม
เธอโอเคไหมเก็บอะไรไว้พร้อมรับฟังถ้าหากไม่ไหวไม่ว่า
อ่านี่นะครับผม เสียงดังฟังชัดนะครับระบบกิ่งตรงนี้นะครับผมปกตินะครับ แล้วก็ เอ่อภายนอกนะครับผมนะครับสวยเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ นี่นะครับด้านขอบนี้นะครับเดี๋ยวผมหารอยก่อนนะ นะครับ ภายนอกสวยนะแทบไม่มีรอยเลยนะครับ สวยมากนะครับผมภายนอกสวยเลยอ่ะสวยสวยเลยนะครับไม่มีรอยเลยดีกว่า นี่นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนี่นะครับผมด้านหลังตูดนี่ก็สวยครับด้านหลังก็สวย นะครับ อ่านะครับผมสวยมากนะครับผมลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างนะครับลูกค้าจะได้รับตัวเครื่องแล้วก็กล่องนะครับแล้วก็พร้อมกับเคสเยอะแยะเลยนะครับเคสหลายอันนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนะครับผมเคสทั้งหมดสิบสามอัน นี่นะครับ เยอะมากนะครับผมนะฮะเครื่องนี้นะครับผมสแกนนิ้วปกตินะครับเดี๋ยวให้ดูนิ้วนะครับปึ๊บสแกนแม่นมากปึ๊บนะครับผมแล้วก็สุขภาพแบตนะให้ลืมให้ดูสุขภาพแบต นะครับ สุขภาพแบตอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โห ใช้งานได้ยาวนานนะครับผมเครื่องนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมคนไหนสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ